สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่กับผม TOKUNG และนี่คือ Minecraft PT2K Series Part ที่หนึ่งครับผม เออ ก็นะฮะ อย่างที่เห็นต้นคลิปไปนะฮะ ก็มีการสร้างอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่านะฮะ <laughs> ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่ เสร็จแล้วนะฮะ จริงๆก็ไม่ได้เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะฮะ <laughs> ก็เป็นบ้านนะฮะที่เก็บไว้นะฮะ คือกะว่าจะเป็นบ้านที่เก็บหินนะแบบพวก โพลิเชต มันอ่านว่า โพลิเชต ใช่ปะ <laughs> ผมไม่แน่ใจอ่ะ แล้วก็พวกแบบ stone brick นะฮะ หรือแบบพวกของ เอ่อ diorite แกรนิตกับ andesite แล้วก็พวกแบบ amethyst block อะไรพวกนี้ก็เก็บเก็บรวมไว้นะฮะ แต่ตอนนี้คือหินดำเราเยอะมากดูดิ <laughs> หินดำเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันว่าทำไมหินดำถึงได้เยอะขนาดนี้นะครับ แล้วก็เป็นที่มาของชุดเพชรทั้งหมดนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์เพชรด้วยเนาะ เออ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าทำไมเนี่ยถึงได้หินดำแล้วก็เพชรเยอะถึงขนาดนี้นะครับผม นี่เลยที่มานะครับ ก็คืออุโมงค์ตรงนี้เลยนะฮะ เป็นจุดที่ อ่าผมกับแฮบบิทเนี่ย หรือเพื่อนผมที่ชื่อแคปนะฮะ ก็ช่วยกันขุดนะฮะ ที่ y สิบสอง แล้วก็ลบสิบห้า แล้วก็ลบหกสิบสาม จริงๆไม่ใช่ลบหกสิบสามหรอก มันคือลบห้าสิบเก้านะครับ เพราะว่าถ้าขุดลึกสุดเนี่ย ประมาณลบหกสิบสี่เนี่ย มันจะเป็น bedrock ถูกไหม แล้วมันจะแบบเป็นขึ้นลงขึ้นลง แล้วมันจะเดินลำบากนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะฮะ ขุดที่ลบ y ห้าสิบเก้า จะดีกว่านะครับ มันต้องดี มันต้อง y ลบห้าสิบเก้า เดี๋ยวผมพูดสลับกัน what the fuck เออ นี่นะครับ ก็เป็นจุดเหตุนะฮะ ที่หินดำเราเยอะขนาดนี้นะฮะ แล้วก็มีเบคอนด้วยอ๋อเนาะ มีเบคอนเรียบร้อยนะฮะ part ศูนย์อัพปุ๊บ มีเบคอน มีอะไรเรียบร้อยเลยนะฮะ <laughs> ก็นะฮะ อย่างที่เห็นเลยคือจำนวนวันเนี่ยเราเล่นไปแล้วทั้งหมด สามร้อยสี่สิบหก วันนะฮะ ก็คือเราก็เล่นกันเยอะนะฮะ เล่นกันบ่อยมากนะครับผมนะ เออ ก็และนี่ก็คือจุดเหตุนะฮะ ที่ทำให้หินดำแล้วก็เพชรของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูกันนิดนึงนะ ดูแร่นะครับผมนี่นะ เห็นไหม คือมันเยอะจริงๆนะฮะ แล้วก็เหล็กเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะมาจากการขุดหรอกฮะ แต่มันได้มาจากฟาร์มเหล็กอัตโนมัตินั่นเอง เออ ก็คือทำฟาร์มเหล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม และนี่คือฟาร์มเหล็กของเราฮะ นี่ครับผม นี่ฟาร์มเหล็กอัตโนมัตินะครับผมนะ เอ่อ โกเลมเนี่ยจะเกิดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ไหลมาชนกับลาวา แล้วก็ของก็จะตกลงในนี้นะครับนี่ นี่ครับผม เหล็กก็จะประมาณนี้ ที่ผมทำเหล็กไว้แบบนี้ก็คือผมต้องการคัดแยกระหว่างดอกไม้กับเหล็กนะครับผมนะ เพราะว่าไม่อยากให้มันมาอยู่รวมกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยทำ อ่า เทียบของแยกอีกทีหนึ่งนะฮะ ส่วนตรงนี้คือฟาร์มตกปลาอัตโนมัติครับผม ซึ่งเป็นจุดที่ผมจะมายืน เอ เอฟ เค ทุกเช้าเลย เพราะว่าเนี่ยก็คือยืนตกปลาตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้จะมีแบบตกปลานะฮะ ก็คือตกปลาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็ของจะตกลงข้างล่างนะฮะ ตกตรงนี้ อุ้ย the fuck มาเกิดตรงนี้ได้ไงเนี่ย ฮะ อู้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 โอ้โห สาม โอ้ ใจเย็นพี่ ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นนะ <laughs> กูลืมตีแรงจัด เออ แล้วก็นี่ฮะ ของจะไหลมาตรงนี้นะฮะ ส่วนของฟาร์มตกปลา ผมก็ได้เคลียร์ออกไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถามว่าได้เยอะไหมได้เยอะนะฮะ ปลาเนี่ย <laughs> ปลาก็ได้เยอะนะครับ แล้วก็พวกสมุด enchant เนี่ยได้เยอะมาก เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันนะฮะว่าคลังสมุด enchant ของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม ดูนะ เปิดกล่องกล่องล่างก่อนดีกว่า เปิดจากล่างขึ้นบนแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ นี่ สมุด enchant นะฮะ เพียบเลย ได้มาจากการตกปลาล้วนๆเลยนะฮะ เอาจริงๆนะฮะ ดู เยอะมากนะครับผม โคตรเยอะ แล้วก็เลเวลนะฮะ อันนี้ที่มันขึ้น สองร้อยสามสิบเก้า นะครับผมนะ มันมาจากบั๊กครับผมนะ บั๊กยังไง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่ะ หยิบ Netherrack มานะฮะ มันคืออะไรวะ Nether Brick เออ ไม่ใช่ Netherrack นะฮะ คือสูตรของมันง่ายๆครับผม คือเราจะต้องเผาอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน จริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น เอ่อ Nether Brick นะฮะ เราเผาเนื้อเผาแร่อะไรก็ได้ แต่ขอสัก stack หนึ่งแล้วกัน อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ แต่ stack หนึ่งน่าจะดีกว่านะครับ กันไว้ก่อนนะฮะ พอเราเผาเสร็จปุ๊บเนี่ย เรามาไว้ที่ช่องอันนี้ครับ ช่องที่สามเนี่ยแบบหนึ่ง สอง สาม ไว้ช่องนี้ครับ แล้วก็กดแบบนี้ครับผม ปุ๊บ ถ้าในมือถือก็กดสลับอย่างนี้นะฮะ หรือถ้าจะให้ดีก็ไปหาแอป Auto Click มาแล้วก็ทำนะฮะ มันจะได้เวลเยอะมากนะฮะ คือผมดูอนิเมะสองตอนอ่ะ ก็คือได้มาแล้วประมาณ สองร้อย กว่าๆ ได้เยอะจริงนะฮะ ส่วนถ้าผมเล่นในแบบเสียบมือเสียบคอมอ่ะ ไม่ใช่เสียบคอมดิเขาเรียกเสียบสาย โอ ที จี ก็อย่างนี้เลยครับผม ท่านผู้ชมฟังเสียงนะ เอ เอส เอ็ม อาร์
มาณมมหนึ่งมสองมสองมสองเว้ย
อ่า
เออมันก็เล่นกับกูเว้ยนี่แบบคุยมันก็โทรมาเลยมันโทรมาเลยนะ
อ่า อ่า
โทรเฟซมาเลยเออกูก็รับ
อ่า
ก็คุยคุยคุยกันแล้วจากนั้นมันก็บอกว่าต่ออยากขึ้นสถานะ สองจากกูหากับกูที่ผ่านแต่กูแบบว่ากูกลัวพี่กูด่าเว้ยกูกลัวพี่กูด่าจ้ากูแบบเฮ้ยมึงมึงเบาเบาอะไรแบบนี้อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่งอย่า มันก็แบบว่ามันเปลี่ยนสีฉันได้มันก็เปลี่ยนเว้ย
เอ๊ะ แคปเปิดเซิร์ฟแล้วนะ
หลังจากนั้นเลยมันก็บอกว่าอะไรรู้ปะ
ว่า
บอกว่าล้อเล่นไหน หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเฮ้ยตอมึงกูล้อเล่นนะเว้ย กู กูนี่แบบ ออง
<laughs> ว้าวทำไมอ่ะ
เร็วมากอ่ะ โคตรทำร้ายจิตใจ สารรับรักมึงนะ
อืม
ก็สารรับรักมันด่าเว้ยเหี้ยหน้าแตกเลยกูอ่ะ
<laughs>
<laughs> แต่กูไม่ได้อะไรนะแบบเปลี่ยนสีแชทกูกูก็คุยปกติเหมือนเพื่อนกันอะ
เออ
เออไม่เป็นไรหรอกแต่ก็ผิดหวัง กลัวผิดหวัง
<laughs>
ช่วยอะไรหน่อยเด็ก
ว่ามา มามาพร้อม อืมทำไมมีไม้ขูดมาด้วยวะ
กูจะเอาไม้ขาวขูดไง
อ๋อ
แต่ไม้โอ๊กอะบางทีกูกดผิด
อืม
นอนไปอิน
ไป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 
กูจะทำทางละ
ทางอะไรวะ
ทางอะทางไปข้างบนอะ
อ๋อ
แบบเป็นทางเดินอะไม่ใช่เป็นกูต้องไต่หินอยู่ไอ้
<coughs>
ฟอร์จูนสามเอฟเฟนซีสามเอ็นเบรกสามว้าว
ว้าว
ว้าว
โชเวลกูโคตร
ว้าว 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 ว้าว
เป็นเป็นเป็นอะไร
<laughs>
ว้าว
อืม
ว้าว ว้าว
ไอ้เหี้ยเป็นการว้าวที่สู้ชีวิตมากเลยไอ้เหี้ยกล่องเสียงมึงอะ
ว้าว อุ้ยจีบี้อุ้ยหัวโตน่ารักเชียวไหนดูเพื่อนเพื่อนสิ
ไม่ไปใส่ texture จิบิมาดีกว่า
ฮ่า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 
เอ้า ไอ้เหี้ยกูใช้ที่ขุด fortune ขุดกระจกกูลืมเลยว่ามัน โอ้โห
อุ้ย อุ้ย
อะไรวะ
อุ้ย
What the fuck
อุ้ยตัวเล็กมากเลยอ่ะ
เฮ้ยไหนมึงแคปภาพมาให้กูดูหน่อยดิ
ไอ้
What the fuck กูรู้
ทำเป็นทางลงแบบนี้เหมือนกันได้ปะ
หึ
ทำเป็นทางลงได้ปะ
ทางลงยังไงวะ มันก็ได้ทั้งขึ้นแล้วลงแล้วนี่
อยากให้มันลงเร็วๆอ่ะ
ลงเร็ว
นี่ไม่ลงไม่เร็วเหรอวะ
ๆนี่ไงวิธีลงเร็วๆ นี่ไงโคตรเร็ว สามรอบ <laughs> เจ็บด้วยขาหักเลย
Feather Falling อ่ะ
อืม
อะไรมาแป๊บเดียวอาหารลดสามหลอดเนี่ยเบรกก่อน
เฮ้ยแต่ถ้าวิ่งขึ้นวิ่งลงเรื่อยๆอาหารแม่งลดเรื่อยๆนะเว้ย
โอ้ย
ว่าไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่ตีกู
กูจำได้ว่าแคปกูจำได้ว่าเป้าอยู่ทางขวาไม่ใช่เหรอ
แน่แน่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวโดนจับบ้านด้วยเอ้ยเอ้ยอย่าอย่าอย่า
ใช่ไหมสาวสวยบังให้หน่อยสิ
สาวสวย ตบเฟิร์ก
อืม เห็นไหม
สักอันนั้นปืนลั่น <laughs> เรียบร้อย ไอ้แคปโกเลมไม่ได้อยู่ใกล้ๆแคปไม่เป็นไรครับ
อืม อืม
นั่น <laughs> ตายไอ้ ตายเลย
ไม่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 ใช่ตัวสำคัญปะ เฮ้ย
เออ
อะไรเป็นหัวใจเอ้าเอ้าเอ้าเป็นหัวใจสีทองอ่ะมันปื้นนี่ เออเออใจ
อุ้ย
เอ้า
ไอ้นายอี นายอีหน้าเอ็ดหมากูตายเลย เป็นไงล่ะ กูว่าอยู่ <laughs>
ฮ่าฮ่า
กูว่าอยู่สปีพ่อมึงใส่ฮูด แต่กูไม่ได้ลงไปนะเว้ยทำไมมันระเบิดวะ
เอาละครับผมเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับ part นี้นะฮะบอกเลยว่ารั่วจะจัดนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นเลยนะครับว่า part นี้เนี่ยเราไม่ได้เน้นไปสร้างเอ้ยไม่ได้เน้นไปพวกแบบ dimension อื่นหรือแบบสร้างอะไรที่แบบดูหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะฮะแต่แค่แบบปรับปรุงอ่าเติมแต่งอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมแล้วก็เน้นปั่นกันในกลุ่มเพื่อนอะเนาะเออบอกเลยว่ารั่วจัดๆแน่ <laughs> ก็อย่างที่เห็นเลยนะฮะตรงนู้นก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ยังคงมีปัญหาเหมือนเดิมครับผมอย่างอ่าไมค์เนี่ยมีเสียงอ่าเป็นไมค์ช็อตนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครที่รู้ว่ามันจะควรแก้ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะคือผมอัดจากโปรแกรม โอ บี เอส ไงแต่ถ้าคุย Discord กับเพื่อนเนี่ยคือเสียงมันไม่ได้ช็อตไง แต่พออัด โอ บี เอส ปุ๊บก็คือเสียงช็อตเลยอย่างที่ได้ยินในคลิปนะครับผมนะก็ใครที่รู้วิธีแก้ก็รบกวนด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะถ้าใครที่แนะนำเข้ามานะครับผมนะก็โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะใครที่ชอบนะครับผมนะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาดูใหม่ๆนะฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายสวัสดีครับผม ไปแล้วจุ๊บๆ